พูดดังๆหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ไฟสวยจัง
มองเลยไม่เห็นเลย
คือดารามากเลย
ฮัลโหล test มะเขือ test บีบอีกได้ไหมบีบอีกได้ไหม
เฮ้ยวันนี้ดูแบบ ดูแกรมอะ
บีบอีกครับบีบอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
One two check one two
ก่อนนะพี่จู
check one เป็นไงครับ เลิศครับดูนะ
เริ่ม
one two three
ATLAS
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ก็มาคอนเซ็ปต์เป๊ะครับ เรามางานแฟชั่นทั้งทีเราก็ต้องเป๊ะตามคอนเซ็ปต์งานนะผม
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมที่นี่อย่างเป๊ะ
ที่นี่อยากเป๊ะเออ
เป๊ะ
เรียกได้ว่าขึ้นชื่อว่า ATLAS ไม่เคยเจออะไรง่าย ๆ เลย
ถูกต้อง
วันนี้เป็นเรียกว่ารันเวย์สูงเฉียดฟ้ากันเลยทีเดียว
ได้
อยู่ตึกสูงไม่พอยกระดับขึ้นมาอีก
ถูก
แน่นอน
พี่เจที่กลัวความสูงก็ต้องกล้าที่สุดนะครับวันนี้
ใช่
แล้วถามว่าทำได้ไหม
ทำได
ทำได้
ได้
ส้บายมากครับสบายมาก
แต่มันเท่มากเลยนะแฟชั่นมากวันเนี้ย
ใช่
ภาพในจอออกมาสวยมาก
แอบเสียวหลังนิดนึง
แอบเจอหลังนิดนึง
อะไรนะ
ก็เป็นเวทีแบบใหม่ครับว่าเราที่อยากจะเดินเพลงเป๊ะเนาะก็เป็นรันเวย์
อ่า
ได้เดินร่วมกับพี่โมเดลด้วย
ใช
แล้วก็เพลงคู่เนี่ยก็จะต้องแบบว่าหัน
่
front สลับกันแบบสองฝั่งแล้วก็ต้องเดิ่น
ใช
ขึ้นข้างบนที่ข้างหลังอาจจะรู้สึกแบบอยู่
วิววิว
ใช่อยู่นิดนึงเพราะว่ามันไม่มีอะไรรองรับอะไรอย่าง
คือเต้น
ใช่
เงี้ย
ไปก็ต้องเช็คเพื่อนข้างๆไปแต่ว่าก็
ใช่
ใช่
ยังอยู่คงความปลอดภัยดีครับผม
ก็เรียกได้ว่าทำโชว์พิเศษให้กับ M District เลยครับผม
ครับผม
ก็เป๊ะ100%อยู่แล้วเพราะ
เต็ม
เออ
เรา
ร้อยให้ล้านครับ
นี่แน่นอน
เราบอกเองครับ
ใช่
เพราะว่า
เราต้อง
ไม่มีใครบอกอยู่แล้ว
ไม่เพราะตอนนี้ไล่ลบคลิปที่เต้นผิดอยู่
เออ เราต้องให้กำลังใจตัวเองครับพลังงานเชิงบวก
ใช่ ครับผม
เป็นตลอดครับ
แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็น
อะไรนะ
stage หรือรันเวย์พวกเราเป๊ะได้ตลอดอยู่แล้ว
คือไม่มีอะไรยากครับสำหรับพวกผม
คือเรียกได้
เออ
เออ
คือเรียกได้ว่าถ้ามีเวที6เหลี่ยม8เหลี่ยม9เหลี่ยม25เหลี่ยม
อย่ามาเลยดีกว่า
อะไรทำได้
อย่าเลย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
แต่ขอเวลาซ้อม
โอเค
ผลงานของ ATLAS ครับพี่เจษพี่เจษดีกว่าพี่เจ
โอ้โห
เอาเพลงล่าสุดก่อนเพลงล่าสุด
ษดีกว่า
เรียกว่าเงียบ
ก่อน
ไม่ใช่
เอออะไรเยี่ยม้อะไร
ได้โอ ยอะไร
เยี่ยมอะไรอ่ะ
เงียบอะไรล่ะวิ่งไง
ATLAS เขาบอก
พูดจา
ATLAS กำลังมาแล้วครับ ATLAS กำลัง
เออ
กำลังมาไม่ใช่แค่วงแต่เหมือนมีเพลงกำลังจะมาหรือเปล่า
มาแล้วครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วเหรอ
พูดได้เลยเหรอ
ได้เขาบอก
จริงปะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่พูดได้พูดได้พูดได้
พูดได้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 ใช่
ได้
ใช่
ใช่ใช่
คือใกล้แล้วใกล้แล้วยังไม่บอกวันที่รอให้ทุกคนติดตามดูนะครับผมโอเคไหม
ใกล้แล้ว อยากให้ติดตามครับผม
ยังไม่ใกล้ครับ แต่ว่าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
ได้ขึ้นเรื่อยๆฮะ
ใกล้ขึ้นเรื่อย
อันนี้คือผมรู้เรื่องว่ามีเพลง
รู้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 
ต้องมีอยู่แล้วต้องมีอยู่แล้ว
รอดูดีกว่านี
รอดูดีกว่า
่ แต่จะบอกว่าก็แบบทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำกันมากครับผมก็จะบอกว่าเป๊ะไม่ต่างจากเพลงที่เพิ่งปล่อยไปเลยครับ
ใช่
ครับผม
คือเราจะ
step ยังไม่มาครับผม
มีอะไรนะ
ๆมาแล้วมาแล้วอ่ะลองพร้อมกันว่า
step เป็นไง
เฮ้ย
ดู
จูที่
แอะไม่มียังติดตามกันไปก่อนครับผม
ไม่ได้ ก็ระหว่างนี้ก็ไปติดตามเพลงเป๊ะก่อน
ได้
ไปดูความเป๊ะของเรากันได้นะครับ
ใช่
ตอนนี้เกือบจะ100 ล้านวิวแล้วเนาะ
เฮ้ยเอางั้นเลย
ใช่
อีกนิดเดียว
อ๋อ Face Off ใช่ไหมครับ ตลกครับน่ารักน้องน้องน่ารักมากแล้วก็เขาบอกว่าผมเหมือนตัวอิจฉาไงไม่รู้
เฮ้ย
เออ
ซึ่งเราก็เลยบอกเป็นการแสดง
ก็เรื่องจริงนี่
ไม่เราบอกเป็นการแสดงเพราะว่าเราค่อนข้างแบบจริงๆเป็นคนจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย
เอาก็วันนั้นโทรหาไหนบอกอย่าง
อุ้ยสะใจมากอะไรเงี้ยเหรอที่บอกไหนเหรอไม่จริง สนิทกัน
อ่า
เขารู้จักกันมาก่อนเขารู้จักกันมาก่อน
รู้จักกันมาก่อนสนิทกัน น่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนรู้ตั้งแต่แบบไล่ผมอะ
รู้ตั้งแต่ขึ้นมาคำนั้นใช่
เอาจริงๆผมนั่งดูแล้วผมภูมิใจในตัวเขามาก ไม่มีใครไม่รู้อะใช่
ใช่ผมรู้สึกว่าต้องฝึกอีกนิดนึงให้เนียนกว่านี้เพราะอันนี้ยังเดาง่ายไปหน่อย
เออ
character มันชัดอ่ะทุกคน
ได้ครับผม
สุดยอด
น่ารักครับน่ารักแฟนคลับเขาก็น่ารักมากแฟนคลับก็บอกว่าอุ้ยภูมิกับนุนิวแบบเคมีเข้ากันจังเลย ถ้ามีซีรีส์สักเรื่องน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่เหรอ
เขาพูดเหรอ ได้แบบว่าเออได้แล้วผู้จัดก็สามารถติดต่อได้
เขาพูดเหรอ
อ๋อ
ได้ทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่าเราคิดว่าเราสามารถปรับตัวได้เข้ากับทุกสถานการณ์ทุกอาชีพ
จะแยกวงแล้วเลย
เฮ้ย
จากนั้นก็จะตรงไป
ใช่เหรอ
เรียกว่าร่วมงานหลายๆงานดีกว่า
แต่เล่นเป็นคนรับใช้ท่านหนึ่ง
อ่า
นะ
ถูกต้องครับ
Happy birthday
ใจเย็นใจเย็น
ฮู้ฮู้
Happy
โว้โว้
Happy birthday Happy birthday
ตุ๊บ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 
Happy birthday
เป็นวันเกิดที่แปลกมาก
ใช่
ใช่
ออกสื่อเลยก็ว่าได้
เลือกได้ก็อยากจะมีแบบนี้บ้าง
เออ
เพราะฉะนั้น
ครับผมก็วันเกิดปีนี้นะครับครบรอบ 22 ปีของมิออนนะครับผมก็ขอให้น้องมีความสุขได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำแล้วก็ยิ้มเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ได้กินอะไรอร่อยๆบ้างเป็นน้องที่น่ารักของพี่อย่างนี้ต่อไปครับผม
ครับ
งั้นอวยพรตัวเองนะ
อวยพรตัวเอง
ขอให้มิวอันหล่อๆ ขึ้นเยอะๆนะครั
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
บเอาเหรอแล้วเหรอ
เออ
ขอบคุณครับขอให้ทุกคนรัก ATLAS ไปเรื่อยๆเยอะๆขึ้นเลยครับ
อ่า
ครับ
ติดตามไปไลฟ์หน่อยดีกว่าถ้าที่
ได้เลยครับก็ผมเป็นเจ้าของวันเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะพูดออกสื่อวันนี้
เออ
ว่าขอฝากติดตาม ATLAS ด้วยนะครับผมก็Official ATLAS นะครับผม ทุกแพลตฟอร์มครับ
ตารางงานตารางงาน
ก็ ติดตามได้ตารางงานนะครับผมสามารถกดในไฮไลท์ใน story ได้ครับ
ส่วนเพลงนะครับ เพลงล่าสุดของเราคือเป๊ะ ATLAS นะครับผมแล้วก็อย่างที่พูดไปนะครับ จะมีเพลงใหม่ปล่อยใกล้ๆนะครับก็อยากให้ทุกคน่
ใช
รอติดตามรอ detail นะครับ
ใช่
บอกเลยว่า เพลงเนี้ยเลิศมากๆครับ
อ่า แล้วก็สำหรับพฤษภาปีหน้านะครับพฤษภาปีหน้าก็ฝากโอลิป๊อปด้วยนะครับผม
และอยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เดี๋ยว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 
ข้ามปีเลยเหรอ เรา
นี่ไง
เอาปีนี้ก่อนไหมปีนี้ก่อน
ปีนี้ครับอีกหนึ่งสิ่งที่ สำคัญนะครับผม
สำคัญเออ
คอนค่าย
บาสเกตบอล
อ่
XO
2 สิงหา2สิง
า
2 สิงหา
หา
สิงหานะครับ
นะครับ
ฝากติดตามพูดเลยว่าทุกคนน่าจะ
เจอกันเจอกัน
happy มีความสุขใครที่ติดตามพวกเรามานานก็อาจจะได้เห็นอะไรที่
ใช่
สุดยอด
แปลกใหม่
ใช่เพราะว่าปีนี้มาในธีม
เออครับ
multiverse
เออ
ว้าว
เมาเลยเหรอ
ใช่ไหม
มันพอ
Multiverse
อ๋อ multiverse
Multiverse
Multiverse Multiverse
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ